กาลครั้งหนึ่ง มีนายพลอยู่คนหนึ่ง ได้ก่อตั้งพรรคตัวเองขึ้นมา จากนั้นก็ล้มรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วขึ้นครองอำนาจ โดยใช้พรรคการเมืองของตัวเอง พร้อมกับต่อเวลายืดอายุการอยู่ในอำนาจไปเรื่อยๆ และเรื่อยๆ สุดท้ายอยู่ในอำนาจนานถึง ยี่สิบหก ปี และได้เปลี่ยนประเทศที่เคยรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ และร่ำรวยที่สุดในอุษาคเนย์ ให้กลายเป็นประเทศยากจนข้นแค้น และยากลำบากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ในวันที่เขาตาย โลกจารึกชื่อเขาไว้ว่านายพลผู้ทำลายพม่า หรือ The Destroyer of Burma ซึ่งก็คือ นายพลผู้ทำลายประเทศชาติ นั่นเอง เขาคือนายพลเนวิน เนวินตายในวันที่ ห้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสอง เมื่ออายุได้ เก้าสิบสาม ปี เขาไม่ได้ตายในฐานะวีรบุรุษของประเทศ แต่ตายไปกับฉายาผู้ทำลายประเทศชาติอันเจ็บปวด ก่อนหน้าที่เขาจะตาย หลานสามคนและลูกเขยของเขาก็เพิ่งถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยข้อหาขบฏ คำถามก็คือ อะไรที่ทำให้เนวินได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายประเทศชาติได้ถึงขนาดนั้น เนวินยึดอำนาจผ่านรัฐประหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และขึ้นชื่อลือชาเรื่องความพยายามสร้างให้พม่ากลายเป็นสังคมนิยม พรรคการเมืองที่เขาตั้งขึ้นมีชื่อว่า บี เอส พี พี หรือ Burma Socialist Progressive Party มีเป้าหมายทำให้พม่าเป็นรัฐสังคมนิยมที่มีการปกครองโดยพรรคเดียว แต่โดยพฤตินัยแล้ว มันคือการปกครองภายใต้คนคนเดียวต่างหาก และคนคนนั้นก็คือเขา เนวิน พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าหลังจากได้รับเอกราช องซานบิดาขององซานซูจี เป็นผู้นำการเรียกร้องเอกราชถูกลอบสังหาร และหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย จนได้อุนุขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ เรื่องราวในพม่า เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนของอุนุกับกองทัพนั้น แท้จริงแล้วเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นอีกซ้ำๆ ย้ำเตือนว่ากงล้อประวัติศาสตร์มักจะหมุนกลับมาซ้ำรอยเดิมเสมอ เพราะเมื่อประเทศชาติเดินหน้าได้ยาก เสถียรภาพของรัฐบาลไม่ค่อยมี สิ่งที่อุนุเลือกทำก็คือไปขอให้กองทัพที่อยู่ภายใต้นายพลเนวิน เข้ามาช่วยค้ำจุนความมั่นคง โดยขอให้เนวินมาเป็นผู้นำรัฐบาลรักษาการ เพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่อำนาจก็คืออำนาจ เมื่อเนวินได้ลิ้มรสอำนาจแล้ว เขาไม่อยากสูญเสียมันไป แม้ในการเลือกตั้งใหม่ของปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อูนูจะได้รับเลือกตั้งเข้ามาเป็นผู้นำ แต่พอถึงวันที่ สอง มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนวินก็นำกำลังเข้าทำรัฐประหาร พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยึดประเทศจากรัฐบาลพลเรือน แล้วทำให้พม่าตกอยู่ใต้การปกครองเผด็จการทหารอย่างเต็มรูปแบบ โดยตั้งสภาปฏิวัติขึ้นมาปกครองประเทศ แต่ในสภานั้นแทบไม่มีพลเรือนเลย มีแต่ทหารเกือบทั้งหมด ภาพแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศอื่นๆ เมื่อเผด็จการทหารลุกขึ้นมาทำรัฐประหารและยึดอำนาจ สถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรประเทศที่ปกครองโดยรัฐบาลทหารแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จึงมักถูกนำไปสู่หนทางที่เสื่อมสลาย เนวินก็เป็นแบบนั้น เขาใช้นโยบายปฏิรูปแบบสังคมนิยม มีการปิดประเทศ ไม่ยอมคบค้าสมาคมกับโลก พม่าจึงกลายเป็นประเทศปิด จนได้รับฉายานามว่าเป็นฤาษีแห่งเอเชีย ชื่อเดิมของเนวินคือซูมอง เขาเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ช่วงที่พม่ากำลังต่อสู้เพื่อปลดแอกตัวเองจากอังกฤษนั้น เนวินเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยอย่างมาก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากญี่ปุ่นบุกพม่าแล้ว เขาเป็นหนึ่งในทหาร สามสิบ นาย ที่เดินทางไปรับการฝึกทหารจากทหารญี่ปุ่นที่อยู่ในจีน และเป็นตอนนั้นเองที่เขาได้ชื่อใหม่ว่า เนวิน เขาทำงานให้กับกองทัพที่อยู่ใต้อาณัติของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่พร้อมกันนั้นเขาก็เล่นไพ่สองทาง ด้วยการช่วยก่อตั้งขบวนการใต้ดินต่อต้านญี่ปุ่นด้วย หลังพม่าได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ ในวันที่ สี่ มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เขายังคงทำงานให้กับกองทัพจนขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพ อูนุขอให้เขาก้าวขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อช่วยประคับประคองรัฐบาลที่กำลังเปราะบางทางอำนาจ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเนวินก็ตอบรับตำแหน่งนี้ด้วยท่าทีสนับสนุนอย่างเต็มอกเต็มใจ อูนุพบปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนชนชั้นสูงที่ไม่ลงรอยกัน แถมยังไม่สามารถจัดการกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ลุกฮือขึ้นตามจุดต่างๆ ทั่วประเทศอีกด้วย เขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากกองทัพอย่างยิ่ง เนวินเป็นนายกรัฐมนตรีตามคำขอของอุนุอยู่นานสองปี ก่อนจัดการเลือกตั้งทั่วไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วอุนุก็กลับคืนตำแหน่ง เพียงเพื่อที่เนวินจะยึดอำนาจจากเขาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนวินปกครองประเทศเยี่ยงเผด็จการโดยแท้ แต่นโยบายที่แย่ที่สุดของเขาน่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้เราอาจจะรู้จักคำว่า privatization หรือการให้เอกชนเป็นเจ้าของหน่วยงานสำคัญสำคัญ เพื่อจะได้เกิดการแข่งขัน แต่สิ่งที่เนวินทำกลับเป็นตรงข้าม นโยบายเศรษฐกิจของเขาคือ nationalization หรือการยึดธุรกิจสำคัญกลับเข้าไปเป็นของรัฐทั้งหมด โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวข้องกับการค้ากับอินเดีย จีน และปากีสถาน นั่นทำให้เศรษฐกิจของประเทศดิ่งลงเหว ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เขาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อให้พม่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยพรรคเดียว คือพรรค บี เอส พี พี และต่อมาเนวินก็กลายเป็นประธานาธิบดี โดยนั่งอยู่ในตำแหน่งประธานพรรค บี เอส พี พี อำนาจจึงรวมตัวอยู่ที่เขาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในยุค แปดสิบ นโยบายปิดประเทศและนโยบายสังคมนิยมของเนวิน เปลี่ยนพม่าให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ภายในประเทศเองมีการคอร์รัปชันและการจัดการที่ผิดพลาดมากมายหลายอย่าง เกิดตลาดมืด ตลาดใต้ดิน และภาวะขาดแคลนอาหาร ทั้งที่พม่าเคยเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายสำคัญของโลก สภาวะแบบนี้ย่อมทำให้ประชาชนทนไม่ได้ เกิดการลุกฮือประท้วงที่เรียกว่า Four Age Uprising ในวันที่ แปด เดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันเป็นการประท้วงที่มีรากเหง้ามาจากปัญหาเศรษฐกิจโดยแท้ การประท้วงครั้งนี้ทำให้องซานซูจีเป็นคนสำคัญของประเทศ เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับรัฐบาลทหาร นำไปสู่การเลือกตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเธอได้รับชัยชนะ แต่ก็กลับมีการปฏิเสธผลการเลือกตั้งจากรัฐบาลทหาร และสุดท้ายเธอก็ถูกกักบริเวณ ต้องขังตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลายาวนานเกือบสองทศวรรษ ที่จริงก่อนหน้านั้น เนวินได้ลาออกจากการเป็นประธานพรรค บี เอส พี พี แล้ว โดยลาออกในเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบแปด ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ แปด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  ขึ้น เพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ แต่การลุกฮือประท้วงก็ยังเกิดขึ้น สุดท้ายทหารภายใต้บังคับบัญชาของเนวินก็ทำอะไรไม่เป็น นึกอะไรไม่ออก นอกจากใช้กำลังเข้าปราบปราม มีการเผยว่ามีผู้เสียชีวิตนับร้อยคน แต่ความจริงแล้วมีผู้เสียชีวิตนับหมื่นคน ในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบสอง สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่วันที่เลวร้ายที่สุดคือวันที่ สิบแปด สิงหาคม เมื่อนายพลซอมอง บทขยี้ผู้ประท้วงโดยไม่ไว้หน้า แม้คนที่รับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้จะเป็นซอมอง แต่ก็เชื่อว่าเป็นเนวินนี่เองที่อยู่เบื้องหลัง แม้ในตอนนั้นเขาจะลาออกแล้วก็ตาม หลังจากนั้นข่าวคราวของเนวินก็ค่อยๆเงียบหายไป มีชื่อของคนอื่นๆ เช่น นายพลซอมอง ขึ้นมาเล่นบทบาทคล้ายๆกับแทนที่ ชื่อของเนวินอยู่ในความอึมครึม ข่าวของเขาถูกปกปิดโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่กระจ่างชัดนัก แม้เมื่อเขาเดินทางไปเยือนอินโดนีเซีย เพื่อพบกับประธานาธิบดีซูฮาโด ก็ไม่มีใครได้เห็นเขาในข่าวเลย แต่กระนั้นก็ยังเชื่อกันว่า เขาคือคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปกครองรัฐบาลทหาร โดยยังมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆ เนวินแต่งงานถึงเจ็ดครั้งกับผู้หญิงหกคน เขาแต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งสามสองครั้ง และประมาณการว่ามีทรัพย์สินอยู่ราว สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ รวมทั้งมีทรัพย์สินในรูปของที่ดินในออสเตรียและเยอรมนีด้วย ซึ่งก็น่าจะทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เกินหน้ามนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกได้แล้ว แต่กระนั้นในปี สองพันสอง ตอนที่เขาอายุเลย เก้าสิบ ปีไปแล้ว เนวินก็ยังถูกจับและถูกกักบริเวณในบ้านของตัวเอง เนื่องจากเชื่อกันว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนทำรัฐประหารประเทศอีกครั้ง สิ่งมีชีวิตที่เสพกินอำนาจการเมือง ย่อมไม่อาจกลายร่าง เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ที่เสพกินสิ่งอื่นได้ มันอาจจะเป็นเวรกรรมของสิ่งมีชีวิตนั้นก็ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ถือเป็นกรรมเวรของผู้คนที่จำต้องอาศัยอยู่ในสังคม ร่วมกับสิ่งมีชีวิตนั้นด้วย เนวินเสียชีวิตลงในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันสอง โดยยังถูกกักบริเวณในบ้าน บ้านของเขาก็เป็นบ้านพักริมทะเลสาบในกรุงย่างกุ้งนั่นเอง ความตายของเขาไม่ได้รับการเป่าประกาศใดๆ และแม้จะปกครองประเทศยาวนานหลายสิบปี งานศพของเขาก็ไม่ใช่รัฐพิธี มีการเผาศพของเขาอย่างเร่งรีบ รายงานข่าวหนึ่งระบุว่า งานศพจัดขึ้นในเวลาบ่ายโมงครึ่งของวันที่ ห้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช สองพันสอง นั่นเอง และร่างของเขาก็ถูกเผาหลังจากนั้นในเวลาไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลังจากเขาตายดาบลง ว่ากันว่าเพื่อนๆสมัยหนุ่มของเขา ซึ่งยังมีชีวิตอยู่หลายคน ได้รับคำแนะนำว่าอย่าไปงานศพของเขา ดังนั้นงานศพของนายพลเนวินผู้ยิ่งใหญ่ จึงมีคนไปร่วมงานเพียงราวสิบกว่าคนเท่านั้น ลูกสาวของเขาเป็นผู้นำเถ้าถ่านที่เคยเป็นนายพลเนวินไปโปรยในแม่น้ำ ล่วงเข้าวันที่ เจ็ด ธันวาคมนั่นแหละ ที่ผู้คนในประเทศได้ล่วงรู้ว่าเขาตายจากไปแล้ว เพราะมีการลงตีพิมพ์ไว้อาลัยอย่างไม่เป็นทางการ ในคอลัมน์เล็กๆของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เนื้อหาคือครอบครัวแสดงความขอบคุณคนที่ดูแลเขาขณะเจ็บป่วยและช่วยเหลือจัดการงานศพ จุดจบของนายพลผู้ทำลายประเทศชาติเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เอง